สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมแล้วนะครับช่อง ZE หกหก นะครับผม วันนี้ผมไปงานสัปดาห์หนังสือมานะครับผมก็ซื้อ หนังสือทั้งหมดสิบเล่มด้วยกันนะครับผมมีอะไรไปดูกันเลยนะครับผม แต่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวหนังสือมังงะทั้งหมดที่ผมเนี่ยซื้อมานะครับผมผมจะบอกก่อนเลยนะครับว่า บรรยากาศในงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยครับผมคือคนเยอะมากเลยนะครับ นี่ขนาดเป็นงานวันเสาร์นะครับคนยังเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมทีแรกผมก็คิดว่าคนมันจะน้อยเพราะว่ามันใกล้จบแล้วด้วยนะครับผมมันจัดวันที่สามสิบกันยาถึง สิบเอ็ดตุลาก็ผมคิดว่าคงไม่ค่อยมากันแล้วล่ะเพราะว่ามาวันแรกๆกัน แต่วันเสาร์เยอะมากตอนแรกผมก็คิดว่าคนน่าน้อยแต่มันเยอะมากเลยนะครับผมเพราะงั้นใครที่มาก็ ต้องเบียดกันหน่อยนะครับผมเพราะว่า คนเยอะจริงๆครับผมแล้วก็ ในงานก็จะมีสินค้าเยอะมากมายเลยนะครับผมขอให้ทุกคนมาได้จริงๆนะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้น่าเป็นวันที่เก้าตุเอ้ยสิบตุลานะครับผมมีอีกวันเดียวนะฮะอยากให้ทุกคนมาจริงๆเลยนะครับผมคนที่ไม่มาให้มาสัมผัสบรรยากาศเลยนะครับซึ่งผมเป็นมันเป็นงานที่ผมมาครั้งแรกนะงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติเนี่ยก็แบบรู้สึกดีมากเลยครับรู้สึกปลื้มใจเพราะมีหนังสืออ่าหลายเล่มที่ได้ซื้อกลับบ้านแล้วมันลดราคาด้วยไงเออก็นะครับก็ขอแนะนำไว้ว่าถ้าคนถ้าคนมาเที่ยวงานนี้นะครับผมก็อย่าลืม เตรียมแรงด้วยนะครับเพราะว่าต้องหิ้วหนังสือนะครับหรือว่าตอนที่มาแรกๆก็อย่าเพิ่งซื้อหนังสือแล้วกันเพราะว่าคุณจะต้องเดินดูเยอะมากเพราะมันมีอะไรให้เดินดูเยอะมากเลยครับผมถ้าผมเดินดูเดินดูมานานตั้งสองชั่วโมงสามชั่วโมงอู้ยังยังไม่หมดเอาจริงๆเลยคือมันยังมีแบบ เอ่อ ยิบย่อยมากมายนะฮะก็อยากให้ทุกคนมากันจริงๆเลยนะครับผมก็จะพยายามตัดคลิปลงให้ได้อ่ะ เรามาเริ่มในส่วนการรีวิวหนังสือเลยดีกว่านะครับผมงั้นผมจะมา อ่ะอันนี้ก่อนกองนี้ผมซื้อมาครับผมก็ ซื้อมาในราคา เดี๋ยวก่อนมีใบเสร็จให้ดู ใบเสร็จอันนี้ค่ะโอเคเห็นไหมเห็นไหมครับกล้องเห็นไหมอ๋อใบเสร็จอันนี้อ่ะ ใบเสร็จอันนี้นะ ก็ราคานะครับผมผมซื้อมาทั้งหมด ราคารวม สี่ สี่ร้อยหกสิบเล่มนะครับผมเพราะมันลด มาในสิบบาท นะฮะ ก็แปดเก้าสิบก็ลดไปเหลือแปดสิบนะครับผมผมก็เลยซื้อมาตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่ามันลดโอเค หนังสือที่ผมซื้อมาอันแรกนะครับผม มังงะนะฮะ อ่าเรื่องนี้เลยครับผมอ่าสุ เรื่องใจแอนครับผมซึ่งเรื่องใจแอนเนี่ยเป็นเรื่องเดียวที่กับเอ่อเป็นคนเขียนเดียวกับกับเรื่องการสึนะครับผมนี่ครับผมผมซื้อมาเพราะว่าผมได้ยินขนานนามว่าอาจารย์กันเนี่ย โหดดิบเถื่อนมากเลยนะครับซึ่ง การสื่อมันเยอะแล้วผมก็เลยคิดว่าน่าจะ ไม่พอนะครับถึงงานหนังสือผมก็เห็นแล้วนะแต่ผมไม่ซื้อเพราะว่าคนเยอะจริงผมเข้าไปไม่ได้เลยผมต้องฝ่าฟันอะไรผมฝ่าไม่ได้จริงๆนะฮะก็ผมซื้อมาหมดสามเล่มนะคะเพราะเล่มที่สามไม่มีก็จะกะไปสั่งซื้อในเว็บอยู่นะครับผมอืมแต่อาจจะเสียค่าส่งหน่อย ก็ถือว่า พอผมอ่านเรื่องย่อเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบโหดมากเลยนะฮะก็อยากให้ทุกคนมาอ่านกันนะครับผมสนุกน่าจะสนุกเลยนะฮะวันนี้คืนนี้จะอ่านโต้รุ่งครับผมเรื่องต่อไปครับผมเรื่อง ติดตามตายนะครับผมผมซื้อมาหมดสี่เล่มนะฮะไม่รู้ดิครับผมเห็นชื่อเรื่องมันน่ามันน่าอ่านมากเลยอะเออน่าอ่านมากเลยนะฮะติดตามตาย อืม ผมก็ยังไม่รู้เรื่องย่อนะมาอ่านพร้อมกันเลยดีกว่า เรื่องย่อก็จะประมาณการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตเกือบเกือบทุกสิ่งทุกอย่าง เอส เอ็น เอส โอมัน ชั่วโมงที่เอาใจใช้ชีวิตของโลกอินเทอร์เน็ต พร้อมกับคนหนึ่งหมื่นคนหากผู้ติดตามสุด เหลือต้องตายอ๋อ หากผู้ติดตามเหลือศูนย์ต้องตายครับผมโอ้โห หากผู้เล่นตายผู้ติดตามต้องตาย ตาม <laughs> โหเมื่อพวกเขาถูกเกมบีบให้หยุด ภายใต้เงื่อนไข จึงเกิดความ โอเคนะฮะ ก็ประมาณว่าใครมัน ใครพูดตามเหลือศูนย์ก็ตามนะแนวนี้นะครับผมอืม ถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องหรือยังไงก็ต้องขอโทษนะครับพอดีผมไม่มีสคริปต์ครับมารีวิวสดๆเลยนะครับเพิ่งกลับมานะครับผมส่วนห่อต่อไปครับ เป็นห่อของเด็กใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมีเด็กเลยจะเก็บไว้สะสมอยู่ถุงเนี้ยโอเคเอามาออกกันเลยทีเดียวออกก่อนชืบ อ่ะชึบอ่ะจึ๊บสะบัดสะบัด ใช้มือเดียวมือนึงถ่ายกล้องอยู่ อ๋อ แกะยากครับนึงวางกล้องก่อน อ่ะ โอเคโอ้ ปึ๊บปึ๊บโอเค มา ในกองต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาก็จะมี Overlord นะผมไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นนิยายหรือว่าเป็นมังงะนะเพราะผมก็ไม่ดูผมเห็นมัน อยู่เห็นอยู่ก็ซื้อมาเลยไม่ทันดูว่าเป็นเป็นมังงะหรือนิยายเอ้ยเป็น light novel หรือมังโอ้พูดอะไรจางงงๆวะกู เออนะฮะถ้าพูดจางงงๆก็ขออภัยด้วยส่วนเรื่องต่อไปที่ผมซื้อมานะครับ เมื่อผู้กล้าลาลาโลกแล้วนะครับผมอือผมซื้อมาเพราะว่าผมเห็นคอนเซปต์น่าสนใจดีคือผู้กล้าเหมือนพระเอกเนี่ยไปต่างโลกหรือเปล่าแล้วก็ไปทำผู้กล้าตายใช่ไหมถ้าผมจำเรื่องเรื่องย่อไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เลยซื้อมาสองเล่มนะฮะที่แรกนะครับผมซื้อมาสามเล่มแต่กลัวราคาแบบเกินงบใช่ไหมผมเลยไป ผมเลยไม่กล้าซื้ออีกเล่มแต่พอไปสองร้อยยี่สิบบาทเองนะครับผมก็ถือว่า <laughs> ที่แล้วผมพอออกมาปุ๊บก็ขี้เกียจกลับไปซื้อใหม่เหมือนเดิม เพราะว่าคนแน่น แน่นจริงครับ ก็มีหลายร้านที่ผมแบบยังดูไม่หมดนะอืม ก็ อันนี้นะครับกับงานสัปดาห์หนังสือที่ผมได้ไปมานะครับผมก็ถือว่า อืมก็ถือว่าดีโดยรวมแล้วก็ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเจอบรรยากาศแบบไปซื้อหนังสือสดเพราะ ปกติผมจะสั่งแต่ออนไลน์ไงไม่ค่อยจะไปซื้อแบบไอ้นี่เท่าไหร่ในร้าน อืมก็ถือว่าดีมากเลยแล้วราคามันก็ลดด้วยแล้วก็มีหลายเรื่องที่ผมตามหาด้วยตอนแรกคิดว่าจะไม่เจอแล้วเนี่ยนะอืมจะไม่เจอสองเล่มนี้เล่มนี้ไม่เจอละคือไอ้ที่ผมงานสัปดาห์หนังสือผมก็จะตั้งใจซื้อเล่มนี้ด้วยล่ะ อืมเพราะว่ามันน่าจะสนุกดีนะครับผมส่วน Overlord นะครับผมตั้งใจจะเก็บนิยายแต่ถ้าเป็นมังงะปะ ไม่รู้ดิส่วนไอ้นี่ครับผมผมไม่ตั้งใจซื้อหรอกแต่ผมตอนแรกผมจะซื้อเสิร์ฟยักษ์ยักษ์ สะดุดรักยายแฟนเช่านะครับ แต่ไม่เจอก็เลยซื้ออันนี้มาแทนนะครับผม แล้วก็จิตตามตายผมก็ไม่ตั้งใจจะซื้อเหมือนกันแต่ เห็นมันแบบไม่มีอะไรให้ซื้อแล้วก็เอาก็ได้วะ ส่วนก็เสียดายเหมือนกันนะที่ผมไม่ได้ซื้อหนังสือครบเซตมา อืม เสียดายอยู่ อ่ะ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ขออย่างเดียวกด dislike ก็พอนะครับ แค่กดไลค์ก็ไม่มีใครกดแล้วนะฮะ อย่ากด dislike กันเลยนะครับผม ขอโทษ แล้วถ้าปี ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษนะครับ เพราะผมไม่มีสคริปต์นะฮะ มือเปล่าเลยครับผม เนี่ย มือเปล่า ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีจะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงต้นจบด้วยนะครับ